ข่อยข่อยเป็นผู้ใหญ่เจ้าเป็นกำนันเนาะ
เออข่อยเป็นกำนันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านโลด <laughs> แซ่บอืม
โอ้โหแซ่บ
อืมแซ่บดีพี่น้องเรียกเห็นก็ให้กิน <laughs> อืมอืมอืมครับเอาเถอะ
แซ่บเด้นี่พี่น้องบ่ว่ามันบ่แซ่บดิแต่ว่ายายกินมาแล้ว
แซ่บ
ก็เลยมากินนำเลา
ยายเพิ่งมาจากเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปอะไรก็เฮ็ดคลิปยังเฮ็ดบ่
ลาบเห็ดเฟืองลาบ
เราเฮ็ดเฟื่องเออสวัสดีครับครัวชัวร์แนมาแล้วครับมื้อนี้เออ
สวัสดีค่ะ ยายเตี้ยค่ะยายเตี้ย
<laughs> มื้อนี้ยายเตี้ยได้เตี้ยแล้วมากินน้ำเด้อมื้อนี้เด้อครับ มาได้เตี้ย
โอ้ ยายยายก็กินลาบเห็ดเฟืองมาแล้วมื้อนึงนี่มาเห็นน้องเรากำลังเฮ็ดลาบสไบนางโอ้หอมห่วยๆ
เออ ครับ
เลยสิมากินนำเลาครัวชัวร์แนกับพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาสิว่าเราเป็นไผ
<laughs>
เป็นไผเนาะคือมาได้กินนำกันพี่น้องกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้าแกออกก่อน
เออ มายายเตี้ยเจ้าเจ้ากินก่อนแล้วให้เจ้าเลยน่ะอ่าเจ้ามานี่ให้เจ้า
โอ
สวยก่อนแล้วว่าเป็นจั่งใดฝีมือเป็นจั่งใดแซ่บบ่
้ ข่อยข่อยเป็นผู้ใหญ่เจ้าเป็นกำนันเนาะ
เออข่อยเป็นกำนันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านโลด <laughs>
อืม
ว่าอันนี้ อันนี้ก็ลวกสุกแล้วล่ะลวกสุกเรียบร้อยละเฮ็ดสุกแล้ว เห็นได้แซ่บบ่มาลุยลุยยายเตี้ยเฮาอืมเบิ่งบ่ได้เป็นตาแซ่บ
อืม
หิวอีเนี่ยจวดบ่อันนี้ตำสไบนางเด้อครับเด้อแซ่บอืม
โอ้โหแซ่บ
อืมอืม
กินกับผักกินหลายๆเจ้ากินหลายๆแล้วเด้อ
อืม
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่พุ่นน่ะโอ้ยำบวดปวดปวดปวด
อันนี้ผักเจ้าเอามาวันนี้ยายเตี้ย
แม่ง
ต้องกรอบครับกินหลายได้อเตี้ยเด้อมื้อนี้เตี้ยชวนยายเตี้ยมากินนำพอดีเรามาจากจากนาก็เลยชวนแล้วกินเลย มีคนมากินนำมาแซ่บอืมอืม
แม่นเจ้าบ่ชวนข้อยก็สิแวะมากินอยู่เพราะว่ามันหอม
อืม
<laughs> มันเป็นตาแซ่บเด้อห่า
อืมอืมแซ่บเลยหอมนี่เข้ากันดีเด้กับเนื้อกับสไบนางกับตำแซ่บดีพี่น้องอืม
เจ้าตำใส่หยังคือแซ่บแท้
หือ
เจ้าตำใส่หยังคือแซ่บแท้
อืมตำด้วยใจ <laughs> ตำด้วยครกบ่ อืม
ตำใส่โคกโอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม อืม นี่ก็แซ่บด้วยพี่น้องจะกินบ่ยายเตี้ย
อืมเจ้ากินเลย
อืมเนี่ย
พุ่นน่ะแก้วดีๆนำเข้าไป
อืมถ้าได้แขวหักมั้งอืมครับอืมเอาลง
เอามาลวกใหม่แม่นบ่
เอามาลวกลวกให้ลวก
แล้วมันแขนอันตันขึ้นแล้วแหม
อืม ถ้าบ่ลวกว่าว่ามันมันดิบโพด
บ่กล้ากินติ
แม่นบ่กล้า บ่ดอกคันเห็นเจ้าว่าสิกินนำอยู่ว่าก็เลยก็เลยค่อยเลยบ่เฮ็ดอันนั้น เลยบ่เฮ็ดสุกเลยบ่เฮ็ดดิบบ่แม่นบ่เฮ็ดอันนั้น เพราะเจ้าบ่กินดิบเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ แซ่บอีหลี อืม
พอกินของเราอยู่พี่น้องแซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม อืม อืม
ขนาดกินมาแล้วเด้เนี่ย
อืม เพิ่นว่าข้อยคือตาตาตาตี้ <laughs>
บ่คือจั่งใดเราเป็นพี่น้องกันเนาะมันก็มีสายพี่น้องกันมันก็ต้องคือกันนี่
เออแม่น เออ มันเป็นพี่น้องกันครับ
มัน พี่น้องกันมันต้องละม้ายคล้ายคลึงกันนี่พี่น้อง
โอเค แม่นครับ คือคือกันนะคล้ายๆกันครับ ไปนั่งใกล้ๆเขาว่า ว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน แต่แต่เจียมละตาตีเราอั่นลุยลุยเวียกซื่อๆเนาะเราได้ดำๆเนาะ
แม่น เลาก็
เราลุยเวียกอีหลี
เลาเฮ็ดเวียก
อืม ครับ อืม
โอ้ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อือฮึ อืม
กัดให้เบิ่งแหน่เนี่ย กัดให้เบิ่งแหน่
อืมเนาะ
กัดให้เบิ่งแหน่กัดให้เบิ่งแหน่
อืม อืม
พอดีกิน พอดีกินบ่เผ็ดหลาย
คนไทยญี่ปุ่นเราอยาก อยากเห็นการให้กิน <laughs> แต่ว่ามันขึ้นดังมันบ่
อือ
เพราะว่าข้อยว่าข้อยมักเด้อืม อืม ครับ บ่ขึ้นเด้ อืม ว่ามื้อหน้าสิไปหาอยู่นาอยู่เตีย
มื้อนั้นข้อยก็เห็นเจ้ากินอยู่ โอ้ มันเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั้นข้อยว่า
อืม บ่
อั่น
<coughs>
ผักอันนั้นผักยาวยาวน่ะ
อ๋ออืมคันกินกับพวกกัน ลาบพวกตำน่ะแซ่บอยู่ เข้าอยู่กับป่นกับหยังแซ่บแซ่บอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเลาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครัวชัวร์แนเลา
ครับ
เลาเป็นคนอยากอาย พวกยายก็เฮ็ด เฮ็ดอยู่นำกันนี่ล่ะ
ยังบ่กล้าปานใด
อั่น เพิ่นบ่ เลาบ่กล้า
แต่กี้อยู่แต่เบื้องหลังครับ
<laughs> เลาเฝ้าแต่กล้องให้ <laughs>
<laughs> พอต้องพอต้องกล้องแฮนอร่อยนัว พอมาอีหลีกลายเป็นเจ้าของเขินซ้ำอายซ้ำ เนาะเดี๋ยวเอาบ่
กัดเด้อ กัดพรวดๆเด้อ
บ่ มันหวานนี่เด้พริกนั่นน่ะ
โอ้ ข้อยได้กินแล้วมื้อนั้นแซ่บ
มัน แม่นบ่อืม
เนี่ย
อืมปึ๊บอ่ะตั้งเนี่ย
กัดกินโอ๊ยมึง
ตั้งเลย ข่อยสายพันธุ์นะข่อยสิพันธุ์นะ แซ่บบ่แซ่บแซ่บ สบายนาง แซ่บครับ
คิดว่าหั้นเราเอาอั่วเนาะ อั่วใส่หมูเนาะ
เฮ้ยแซ่บเป็นหยังเด้อ อืม จุน้ำกัน
อืม จุ ๆ
อืม <laughs> มันหนาวว่าจะไปเฮ็ดแนวกินให้เจ้ากินอยู่หน้าอยู่
โอ๊ย ไปเฮ็ดโลดนะ คันข้อยบ่กินโลด
อืม อืม มา บ่ ช่วงนี้ตาตีเรางานเรายุ่งอีหลีเลยครับงานเรายุ่งคักยุ่งแน่
เลาไปตัดหญ้ามื้อนี้เลาก็ไปตัดหญ้า
อืมเห็นบ่ ดูคักดูแน่ ข้อยสิเอาโล่ไปให้เลาอยู่
บ่ <laughs> บ่แม่นดู๋ดอกมันคนละงาน
<laughs> แม่นบ่คนละงานเนาะ
มันคนละงาน
เรางานลุย ลุยลุยสวน
เพิ่นก็สิว่าเรา โอ้ จักแม่นเพิ่นพากันดู๋เฮ็ดแนวกิน เพิ่นก็สิว่าไปจั่งซี้เดะ
อืมอืม
คือว่าคนละงาน
อืม อืมเอาเถอะ
แซ่บเดะนี่พี่น้องบ่ว่ามันบ่แซ่บเดะ แต่ว่ายายกินมาแล้ว
แซ่บ
ก็เลยมากินนำเลา
ยายเพิ่งมาจากเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปอันนี้ก็เฮ็ดคลิปยังเฮ็ดบ่
ลาบเห็ดเฟืองลาบ
เราเฮ็ดเฟืองเออนั่นล่ะอืมแซ่บอีหลีอืมพุ่นน่ะพริกพริกฝากให้เด้อครับเด้อยังบ่ยังบ่ยังเว้าบ่เก่งดอกอะมีหยังก็ติชมกันได้ครับอืมอืม
กดไลก์กดแชร์ให้เลานำแหน
อืม่ อืม
เลานี่ล่ะผู้ปิดทองหลังพระ อยู่แต่ทางหลังก้น อยู่ทางแต่หลังกล้อง
อืมหลังกล้องให้อร่อยนัว
<laughs> บัดนี้มาเป็นตัวตนของตัวเอง ฝากเลาแด่ พี่น้องกัน
ถูกบังคับไม่ออก <laughs>
<laughs>
เว้าเล่นเว้าเล่นอืมแซ่บอีหลียายมันสีคือเผ็ดแต่บ่เผ็ดเนาะบ่ค่อยเผ็ดปานใดบ่ได้บ่ได้นั่นพริกมันบ่เผ็ดปานใด
อือ
หือ
คันเด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็สิกิน
อืม
เขาก็สิเอาใส่อีก
อืม อืม
ก็สิให้เลามาออกนำพี่น้อง มื้อใดเลาก็เฝ้าแต่หลังกล้อง มื้อใดเลาก็เฝ้าแต่หลังกล้อง เจ้ามาออกดู <laughs> เจ้ามาออกดู
กลืนน้ำลายทำไม <laughs> อืม
ให้พี่น้องเราเห็นนำแหน่ว่าซั้นก็เลยให้เลามาออก
อืม
เห็นตัวตนกัน กดไลก์กดแชร์ให้เลาแหน่เด้อ ครัวชัวร์แน
ครัวชัวร์แนเนาะ
แม่น แต่ว่าเลาก็เฮ็ด
ฝากนำเด้อครับ
แต่เลาเฮ็ดแนวกินก็แซ่บอีหลีของเลาอยู่ รึเจ้าลักเบิ่งข้อยเฮ็ดติ
ได้อยู่ <laughs> ข้อยรักเบิ่งเจ้าเฮ็ด <laughs>
บ่เป็นหยัง บ่หวง บ่หวง
อืมรักเบิ่งยายเตี้ยแล้วสูตรยายเตี้ยแซ่บบ่ต้องปรุงเลยของยายเตี้ยอยู่หลังกล้องแล้วก็ซิมรสตลอดบ่ต้องบ่ต้องมาปรุงมาเสริมอีกเลยเป๊ะเราเฮ็ด
สำหรับผู้ ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็สิได้เฮ็ดเป็นพี่น้อง
แม่น อืม
เฮ็ดแนวกินแบบบ้านนอกเรา แบบคนอีสานเราเฮ็ด
อืม เริ่ม
ก็สิได้เฮ็ดเป็น บ่แม่นว่า
อืม
เอ้า ยายเตี้ยข้อยเฮ็ดคือเจ้าคือบ่แซ่บ มันอยู่นำรสเราเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เราต้องชิมเอา ชิมเอาว่าเรามักรสเปรี้ยว รสส้ม รสเผ็ด รสเค็มอิหยังอยู่นำเรา
อืม
แต่ว่าแนวใส่ก็คือจั่งยายพาเฮ็ดนี่ล่ะ
แบบแซ่บไผแซ่บมันเนาะรสไผรสมันเนาะอืม
แม่นแม่นรสไผรสมัน
คันไผหวานก็เฮ็ดหวาน
แม่น
คันบ่มาบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่น้ำตาล
แม่น
คือกระเทียมคือกันครับแต่ที่ว่าบ่ใส่นี่เพราะอิหยังเพราะว่าลางคนซื้อแล้วไปเดินทางไกลก็จะถึงบ้านมันเซ็งก่อนแล้วครับ
มันเซ็งแล้วน่ะพี่น้อง
อือฮึ แม่นถึงบ่บ่ใส่กระเทียม
บัดนี้คันเราตำกินจ้อจ้อเรานี่ก็ใส่ก็ได้บ่เป็นหยัง
แม่น
คือเราไปซื้อตำบักหุ่ง ตำส้มตำมาจากที่อื่นนี่ เราไปซื้อมาห่าเราสิฮอดบ้านมากิน เอ้า มันหยังคือจืดแท้ คือมันเซ็งแล้วน่ะพี่น้อง
อืม แม่นอืม
คันเรากินจ้อจ้อจั่งซี้คือใบกระเทียมจั่งซี้ยายก็เอาใส่ก็กิน คันเราซื้อไปทางไกลมันสิเซ็ง
แม่น
เลยกลายเป็นชินว่าบ่ใส่
ลอง
แต่ว่าก็ใส่แนวอื่นอยู่
อืมลองตั้งเทียบกันแล้วอันใส่กับบ่ใส่
แม่น
อันอันบ่ใส่นี่สิบ่เซ็งเลยครับ
แม่น
อาอันนั้นสิเซ็งเร็วกระเทียมอะ
แต่ว่าอันยั่วยวนกวน กวนหูกวนจมูกเราน่ะคือใส่ <laughs>
อืมแม่น อืม
เพราะว่ามัน มันสิหอมเนาะ
แม่นหอม หอมแซ่บเลยล่ะ แต่ว่าคันเราเฮ็ดกินเองคันได้โดนโดนกินกินไว้ประมาณเราเดินซื้อแล้วไปไปทางไกลอะนะ
แม่น มันสิเซ็ง
บ่บ่ต้องใส่มันสิเซ็ง
แต่กี้อะ แต่ข้อยเป็นสาวเนาะ
อืม
ข้อยไปตำบักหุ่งขายยามมื้อแลงเดะ ยามงานบุญ
อืม
ตำบักหุ่งขายนี่ ใส่กระเทียมพี่น้องเอ้ย โปก ๆ ๆ เราโขลกโปก ๆ นี่มันถูกกลิ่นแล้วเดะบัดนี้
อืม
คนเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำอยู่เพิ่นเห็น โอ้ ไปซื้อตำบักหุ่ง ไปซื้อตำบักหุ่ง เพิ่นว่าเดะ
มันหอม มันหอม
มันหอมเดะ
แม่น
จั่งว่าคนสิถามว่า ถามมาว่า ยายเตี้ยเป็นหยังคือบ่ใส่กระเทียม คือว่าซุมื้อนี้เราก็บ่ได้ไปขายของยามมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เราคันซื้อมาแต่ไกลไกลจั่งซี้มันก็สิเซ็งคือว่าหั้นล่ะ
อืม ครับ
ใส่ได้พี่น้องคันอยู่กับหม้องเราก็ใส่ได้
แม่น แม่นครับ
นี่ล่ะ
อืม
ของกินอยู่นำผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ถูก ปรุงรสชาติตามคนกินคนกินนั่นล่ะถูกต้องที่สุด
แม่น
อืม อืมแซ่บเลยอืมแซ่บ
มื้อหน้าข้อยสิแกงหน่อไม้ มี เดี๋ยวนี้อะข้อยเอาน้ำรดหน่อไม้ไว้ก่อ
อืม
เกิดขึ้นสับเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่
อืม
เดี๋ยวข้อยสิแกงแกงใส่บักฟักทองเรา
อืม อืม
เต็มสวนเราอยู่ ดอกก็มี หน่วยก็มี ยอดก็มี
ผักเรางามงามผักกระเจียน่ะงามอีหลี
คือจั่งว่ากว่าสิ
อืม
กว่าสิมีไว้ตลอดเราก็บ่ได้ซื้อเพิ่น
อืม แม่น
เราสิได้รู้ว่าเราปลูก เราปลูกกิน เราเอาหยังใส่แด่
อืม อืม
ซี้นะพี่น้อง
แม่นปลอดภัยที่สุดปลูกกันเองล่ะ
แม่น เอากินหลายหลายกินหลายหลาย โอ้ย เสียดายบ่ทันอิ่มเด้
อืมครับ แม่น
พี่น้องเอ้ย มากินช่วยเลาแหน่เด้อ เลาก็เฮ็ดแซ่บเฮ็ดหลายอยู่
อืม
ครัวชัวร์แนก็ดาย
อืม อืม
เลามักเฮ็ด <laughs>
เฮ็ดหลายเฮ็ดเพื่อคน เพื่อเพิ่นกินนำเนาะ
คันพี่น้องย่างกายไปกายมาเพิ่นมากินนำก็บ่ได้ว่ากันเดะพี่น้อง
ว้ามัก
อือ มักพี่มักน้องมัก
มักเอิ้นเอิ้นคนมากินข้าวนำแซ่บ อืม
เห็นบ่ยายเอิ้นใน อั่น YouTube ในโทรศัพท์เพิ่นยังมาอีหลีเนาะ มากินนำกัน โอ๊ย ดีใจว่าซั้น
<laughs> เพิ่นมาฮอดถึงมาถึงที่เลย มากินถึงที่
<laughs>
อืม
แต่ว่าอั่น
อ้อ
อันที่ยายบ่อยากให้มานี่มีอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่ามันไวไวอีหลี
อืม
มันบินมา
<laughs>
<laughs> ติดปีกเลย
อืมแซ่บบ่ได้เซิน
เจ้า
ว้าวแซ่บอีหลีพี่น้องอู้ลองซดน้ำเด้อ
โอ๊ย สุนัขถึงใจโลดแหล้ว
อืมอืม อืมสุดยอดอืมกระเทียมโทนแซ่บอืมแซ่บเลยยาย
แซ่บ
เนาะอืมว่าสีมันคือเผ็ดแต่มันก็บ่เผ็ดหลายดอก
อือ บ่เผ็ด พอกินได้อยู่
อืม เนาะอืม ครับ เนาะ <coughs>
กินหลายหลายกินหลายหลาย
อืมข้อยก็ลักกินมาครึ่งหนึ่งอะนะ
โอ
ข้อยหิว้อะ
ทั้งกินทั้งซิมทั้งกินแม่นบ่
อืมทั้งซิมเลยทั้งเฮ็ดทั้งซิมแล้ว
<laughs>
ลักกินพร้อมพู้นแหล้ว อืม โอ้พันพันพันนี่จ้ะยายเตี้ย
เอ้า พันพัน
คักๆโลด
กินดีกินแซ่บ
อืม
มีแรงคนเรา
อืมแม่น
คือจั่งว่ายายเว้านี่ล่ะ กินยามเรากินได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอีหลีน่ะอืม
ยามกินบ่ได้อย่าเอามาให้กันกินมันกินบ่ได้ <laughs>
อืม <chuckles> อืม อืม
ยามกินได้บักส้มเขียวหวานก็บ่ซื้อให้กินคือว่า
<chuckles> อืม
ยามกินบ่ได้ซื้อบักส้มเขียวหวานมามันสิกินได้จั่งใดบ่ว่า
มาตั้งเอิ้นพร้อมติ
<laughs>
เนาะ
แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่
อืมแต่มาเด้อมาแซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะน้องๆจะมีตังบ่หลาย
<laughs>
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่
มันบ่
ครัวชัวร์แนนี่เลากินแซ่บ แล้วเลาก็เฮ็ดแซ่บ ยายก็กินมาแล้วยายก็แซ่บคือกัน
<chuckles> อือฮึ อือฮึ ครับ ไปบัดนี้เนาะยายเนาะที่ได้ได้ยายไปหาเตรียมแนวกินไว้ให้ไตตาตีต่อตอนมันมันสิค่ำแล้วตอนนี้มาจากโมงมันหกโมงแล้วมั้งเนาะ
แม่น แม่น ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ห้าหกโมง
ขอบคุณหลายหลายที่มากดไลก์กดแชร์
ครับ
กดไลก์กดแชร์ให้เลาแหน่ ครัวชัวร์แนกด
ครับ
Subscribe ให้เลาพร้อม ฝากเลาแหน่ อย่าฟ้าวลืมเลาเด้อพี่น้องเด้อ เลาหองก็ออกเลาอาย
<laughs>
ขอบคุณหลายหลายค่ะ
ยังเขินๆอยู่ครับ
ขอบคุณหลายหลายที่มาเป็น
<chuckles>
ที่มากินนำเลาเนาะ
ครับครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณยายเตี้ยหลายๆเด้อที่มากินนางกินน้ำเด้อครับอ่าฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ ไปแล้วนะครับ เด้อวันนี้ก็ขอฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนเด้อครับ เด้อครับ ผมกับยายเตี้ยก็จะไปแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<chuckles>
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมครัวชัวร์แนเด้อ <laughs>